เดือนธันวาคมนี้ลัคนาราศีเมษมีดาวย้ายที่ส่งผลกับคุณทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันนะครับจากดาวทั้งหมด 5 ดวงครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอจากซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายนะครับที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีเมษนะครับซึ่งคุณสามารถตรวจสอบลัคนาราศีที่ถูกต้องได้นะครับที่ LINE @ซินแสนะครับ @ZINZAE ครับเป็นการตรวจสอบฟรีนะครับแล้วก็สามารถอ่านดวงแบบเจาะจงได้ด้วยครับถ้ามั่นใจว่าคุณเป็นลัคนาราศีเมษแน่นอนแล้วเรามาฟังกันเลยครับดาวดวงแรกนะครับที่ย้ายเข้ามาแล้วก็ส่งผลในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็ได้แก่ดาวอังคารนะครับหมายเลข3นั่นเองนะครับเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่6ธันวาคมไปจนถึงวันที่15มกราคม2569นะครับก็ส่งผลข้ามปีกันเลยนะครับสำหรับดาวอังคารนั้นเนี่ยเป็นดาวของความขยันความกล้าหาญนะครับแต่ข้อเสียก็คือการลงมือทำแบบมุทะลุนะครับหรือว่าไม่รอบคอบนั่นเองครับพอเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับช่วงนี้นะครับความขยันหมั่นเพียรนะครับหรือว่าความกล้าหาญของคุณเนี่ยส่งผลดีนะครับทำให้คุณเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าเจริญก้าวหน้าในธุรกิจหรือใครที่เรียนอยู่นะครับก็เจริญก้าวหน้าในการเรียนนะครับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คืออานิสงส์นะครับหรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อดาวเนี่ยเข้ามาในบ้านนะครับหรือว่าเรือนที่ผมกล่าวไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในรายละเอียดของแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับตรงนี้แหละครับที่เราควรจะต้องรู้ดวงของตัวเองนะครับคือดาวประจำตัวเรานะครับว่าในช่องความเจริญเนี่ยเรามีดาวอะไรหรือเปล่าครับการที่เรามีดาวในช่องใดช่องหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับหรือว่าทำให้เกิดการส่งผลในลักษณะของเชิงลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองว่าดาวดวงไหนเจอกับดาวดวงอะไรแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับตรงนี้แหละครับผมถึงเน้นย้ำเสมอนะครับว่าให้คุณเนี่ยเข้าไปเช็คใน LINE ของผมเองนะครับเป็นระบบของผมเองมีผู้ใช้งานอยู่ 640,000 คนแล้วนะครับปัจจุบันนี้ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าระบบผมไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นที่เป็นข้อมูลส่วนตัวในทางกฎหมายคุณใส่เพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดเท่านั้นครับแล้วคุณก็จะทราบนะครับซึ่งเมื่อถึงเวลาวันที่6ธันวาคมระบบก็จะแจ้งเตือนคุณก็สามารถอ่านดวงตัวเองแบบเจาะจงได้เลยนั่นเองครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธหมายเลข4ครับดาวพุธหมายเลข4ย้ายเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่7ธันวาคมครับไปจนถึงวันที่26ธันวาคมนะครับดาวพุธเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการสื่อสารนะครับหมายถึงเรื่องของการเจรจาต่อรองทำธุรกิจนะครับเมื่อเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยเนี่ยพุธเองเนี่ยเป็นอวัยวะก็คือปากนะครับเพราะว่าอวัยวะที่เราใช้ในการสื่อสารเนี่ยก็คือปากของเราถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาในตำแหน่งโรคภัยก็แปลว่าคุณมีโอกาสเจ็บป่วยในช่วง20กว่าวันเนี่ยนะครับมีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องช่องปากและฟันนะครับถามว่าแก้เคล็ดได้ไหมได้ครับก็ไปนัดหมอขูดหินปูนเลยครับก็ไปทำฟันเลยนะครับแต่อย่าไปก่อนนะต้องไปตอนที่ดาวพุธมันย้ายเข้ามาแล้วนะครับหลายคนนะครับฟังคลิปล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับไปเลยครับ ถึงเวลานั้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีเสียหายเรื่องอื่นแทนนะครับเพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยอย่างเดียวนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารเสียหายก็ได้นะครับเช่นมือถือเสียคอมพิวเตอร์พังอะไรต่างๆนะครับเพราะพุธคือการสื่อสารทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้แหละครับที่เราจะต้องทราบนะครับและที่สำคัญที่สุดครับเหมือนเดิมครับช่องโรคภัยของคุณมีดาวหรือเปล่าล่ะครับถ้าช่องโรคภัยของคุณมีดาวพุธมากระทบก็มีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายแยกย่อยแตกต่างกันไปตามแต่ละคนนั่นเองนะครับตรงนี้ต้องไปตรวจสอบในระบบนะครับหรือใครที่ไม่ได้ใช้ระบบนะครับหรือว่าเคยเรียนมาหรือว่าเคยมีความรู้อยู่แล้วนะครับจะรู้แหละครับว่าดาวของเราเนี่ยอยู่ในช่องไหนบ้างเราทุกคนเนี่ยจะมีดาว10ดวงนะครับซึ่งดาว10ดวงเนี่ยจะอยู่ในช่องหรือว่าอยู่ในบ้านหรืออยู่ในภพหรืออยู่ในเรือนแล้วแต่ท่านใดจะเรียกยังไงนะครับแล้วแต่ว่าท่านศึกษามาจากที่ไหนอะไรยังไงแต่ที่นี่ผมเรียกว่าบ้านมันง่ายดีเข้ากับยุคสมัยนี้นะครับไปอยู่บ้านไหนนะบ้านเอกบ้านน้อยบ้าน2บ้าน3บ้าน4บ้าน5อะไรก็ว่ากันไปนะครับคุณก็ต้องรู้ครับว่าคุณมีดาวอยู่ในบ้านไหนบ้างเพราะถ้าเกิดคุณดูดวงด้วยระบบการดูดวงโดยใช้วันเดือนปีเกิดแบบนี้แล้วคุณไม่รู้ว่าดาวคุณอยู่ในบ้านไหนเลยเนี่ยคุณดูดวงไปเสียเปล่านะครับเสียประโยชน์เปล่าเลยนะครับเอาเวลาไปดูซีรีส์เกาหลีสนุกกว่าเยอะเลยนะครับดาวดวงที่3นะครับก็คือดาวอาทิตย์หมายเลข1นะครับดาวอาทิตย์หมายเลข1เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่16ธันวาคมจนถึงวันที่14มกราคม2569ก็ข้ามปีนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่นักพยากรณ์เนี่ยใช้ในการแบ่งคนเป็นราศีต่างๆคุณคุ้นๆนะครับ16ธันวาถึง14มกราก็คือคนที่เกิดในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในช่องธนูนะครับเขาเลยจะบอกว่า16ธันวาถึง14มกราราศีธนูจริงๆแล้วคำเต็มของมันนะครับคือ16ธันวาถึง14มกราคนที่เกิดในช่วงเวลานี้ดาวอาทิตย์จะอยู่ในช่องราศีธนูนี่คือคำเต็มครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนใช่ไหมล่ะครับทีนี้การที่ดาวอาทิตย์มันย้ายเข้ามาในช่องความเจริญแบบนี้นะครับอาทิตย์หมายถึงเรื่องอะไรก่อนนะครับอาทิตย์หมายถึงเรื่องความโดดเด่นความเป็นผู้นำการตัดสินใจนะครับการที่ทำอะไรแบบเด็ดขาดเฉียบคมตามระเบียบวินัยนะครับเมื่ออาทิตย์เข้ามาช่องความเจริญเดือนนี้นะครับช่วงเดือนนี้นะช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาตรงนี้นะครับคุณจะมีความเด็ดขาดมีความมั่นใจมีความเป็นผู้นำสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับกำลังจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้คุณครับนี่คือความหมายนั่นเองนะครับทีนี้รายละเอียดที่แต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องไปดูว่าในช่องความเจริญของเราตอนเราเกิดมามีดาวอะไรอยู่ในช่องนี้ไหมอยู่ในบ้านนี้ไหมนะครับบ้านช่องความเจริญเนี่ยนะถ้าพูดเป็นภาษาแบบดั้งเดิมนะครับก็คือมีดาวสถิตอยู่ในช่องเจ้าเรือนนี้ไหมผมพูดอย่างนี้พอคุ้นๆไหมสำหรับคนที่เคยเรียนมาก่อนนะครับแต่จริงๆช่องของผมเนี่ยผมไม่อยากใช้ศัพท์แบบนี้เลยเพราะว่าผมอยากให้ใครก็ได้ที่มีโอกาสได้เข้ามาฟังนะครับฟังแล้วเข้าใจครับฟังแล้วเข้าใจเลยนะครับฟังแล้วไม่ต้องเก็ตแต่ คุณจะเข้าใจมากขึ้น ผมอยากให้คุณใช้ควบคู่กับระบบที่ผมทำขึ้นมา ชื่อว่า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต หรือว่าระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับ ระบบนี้ผมจัดทำขึ้นมาเพื่อให้คนที่ไม่ต้องมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลย สามารถที่จะอ่านภาษาไทยและเข้าใจได้เลย เพราะระบบเป็นภาษาไทยหมด ไม่มีการใช้ศัพท์แสงที่ยุ่งยากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แอดเลยนะครับ ใช้งานฟรีด้วยนะครับ @ซินแส ZINZAE ครับ แล้วก็ใส่โค้ด 456 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ สามารถเปิดการใช้งานได้นะครับ ระบบจะบอกทุกอย่างเลย ดาวดวงต่อไปนะครับ ที่ย้ายเข้ามาส่งผลในเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็คือดาวศุกร์หมายเลข6นะครับ ดาวศุกร์หมายเลข6ย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่ 22 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม ปี 2569 ปีหน้านะครับดาวศุกร์เนี่ยคือดาวของการเงินและความรักนะครับ ดังนั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องเสน่ห์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่นหรือวัยกำลังวัยฉกรรจ์เนี่ยนะครับ <laughs> ก็เรื่องความรักเป็นเรื่องสำคัญนะ มันกำลังแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวอะเนาะ ส่วนวัยทำงานอย่างพวกเรานะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าวัยไม้ใกล้ฝั่งอย่างฉันแล้วเนี่ย ฉันไม่สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆละ ฉันสนใจเรื่องเงินมากกว่านะครับ ลำบากมาทั้งชีวิตแล้วเมื่อไหร่จะสบายสักที อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่แหละครับ ดาวตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับทำให้เศรษฐกิจส่วนตัวของคุณเนี่ยดีหรือร้ายนั่นเองนะครับ ทีนี้มันย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับแปลว่าดีไหมล่ะครับก็ว่าดีใช่ไหมครับนะเพราะว่าการเงินก็จะเจริญงอกงามมากขึ้นนะครับ หรือบางคนก็มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับก็มีทั้ง2อย่างนะครับใครอยู่ในวัยที่ยังเขาเรียกว่าแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาวอยู่ก็เป็นเรื่องของเสน่ห์ก็ได้นะใครอยู่ในวัยที่เป็นวัยทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันดีหมดนะครับแต่ทีนี้ดีทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันต้องดีมาก่อนหน้านั้นละนะครับก็คือทำอะไรมาพร้อมแล้วมันถึงเวลาของมันแล้วมันก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นเองนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าดาวประจำตัวคุณนะครับมีเลขอะไรอยู่ในช่องความเจริญล่ะครับถ้าเกิดมีเลข7อยู่นะครับ6มาเจอ7อย่างเงี้ยจะไม่ดีครับว่า6 7แปลว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับมันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับอะไรที่ดีๆอยู่ก็ล้มคืนหรือว่าอะไรที่ดีๆอยู่ก็เปลี่ยนแปลงโดยไม่ทันตั้งตัวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีเลข7อยู่ในช่องความเจริญนะพูดมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีเลขอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยน่าตีเลยนะครับต้องรู้นะครับนะไม่งั้นฟังอาจารย์คนไหนนะครับหรือไปฟังช่องไหนก็ตามเนี่ยฟังไปก็ฟังไปเพื่อความบันเทิงครับฟังไปแล้วไม่ช่วยให้เราวางแผนชีวิตได้การรู้เรื่องของดวงเนี่ยไม่ใช่เป็นการรู้เพื่อที่จะฟังในสิ่งที่เราอยากฟังนะครับแต่เราควรจะรู้เพื่อที่เราจะได้วางแผนชีวิตของเราได้อย่างรอบคอบนั่นเองนะครับมาถึงดาวสำคัญที่ไม่พูดไม่ได้และใครไม่พูดถือว่าผิดนะครับก็คือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในตำแหน่งสังคมครับดาวพฤหัสหมายเลข5ย้ายเข้ามาในวันที่23ธันวาคมอยู่ยาวนะครับอยู่ยาวปกติก็ต้องอยู่1ปีอยู่แล้วแต่ครั้งนี้อยู่ไม่ถึงปีนะครับก็อยู่ยาวไปจนถึงวันที่31พฤษภาคม 2569 เลยนะครับเข้ามาในตำแหน่งสังคมนะครับเป็นตำแหน่งที่ถือว่าไม่ได้เป็นตำแหน่งบ้านเสียนะครับเป็นบ้านที่ดีเลยแหละนะถ้าเป็นภาษาโบราณเขาเรียกบ้านสหัชชะนะครับก็ถือว่าคุณก็มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงสังคมหรือว่าแวดวงสังคมที่คุณอยู่ตอนนี้คุณมีโอกาสได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอิทธิพลคนที่มีบารมีนะครับคนที่มีความเป็น ผู้ใหญ่มีคุณธรรมนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเจอคนแบบนี้แล้วถ้าคุณยังหาประโยชน์กับเขาไม่ได้นะครับหรือว่าหาวิธีในการเข้าถึงเขาไม่ได้ผมว่าเสียชาติเกิดละคืออย่าไปเจอเลยเจอแล้วไม่มีประโยชน์เราเดินเจอคนทั่วไปบนถนนดีกว่านะครับแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ประโยชน์ให้ดีนะครับโดยเฉพาะคนที่มีหมายเลข1อยู่ในช่องสังคมคุณจะเจอผู้ใหญ่และผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกว่าโชค2ชั้นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีหมายเลข2อยู่ในช่องสังคมอันนี้ถือว่าซวยไปนะครับเขาเรียกว่ามีบุญแต่กรรมบังเนี่ยครับเนี่ยคือดาวประจำตัวเราอ่ะมันเปลี่ยนไม่ได้ไงนะแล้วเวลาทุกครั้งที่5มันวนย้อนกลับมาเนี่ยนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น52ทุกครั้งเลยซึ่ง52มันแปลว่าคู่ศัตรูมันแปลว่าคู่ต้นร้ายปลายดีแปลว่าการพบกันของคุณกับผู้ใหญ่ในครั้งนี้ไม่ราบรื่นหรือเจอกันแล้วไม่ได้เรื่องดีแต่มันต้องใช้เวลากว่าจะดีมันต้องใช้เวลาเพราะคนเรามันจะมีช่วงต้นช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายคุณเข้าใจไหมต้นร้ายปลายถึงจะดีแปลว่าช่วงต้นมันไม่ดีแล้วคุณต้องผ่านมาจนถึงช่วงกลางให้ได้นะแล้วคุณถึงจะผ่านไปถึงช่วงปลายนะถึงจะดีซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นไงครับช่วงต้นไม่ดีกูล้มเลิกช่วงกลางมากูทนไม่ไหวแล้ว <laughs> จบนะครับจบนะเนี่ยคือคุณจะได้เห็นภาพเข้าใจว่าดาวมันทำงานยังไงกับเรานะครับแล้วก็ปิดท้ายดาวดวงสุดท้ายนะครับในเดือนธันวาคมนี้นะครับก็คือหมายเลข4ดาวพุธหมายเลข4ดาวพุธย้ายเข้ามาในตำแหน่งความเจริญนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่26ธันวาคมจนถึงวันที่11มกราคม2569หรือปีหน้านั่นเองนะครับดาวพุธคือการสื่อสารดาวพุธคือการเจรจาดาวพุธคือการทำธุรกิจสังเกตไหมครับเดือนนี้จริงๆเป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษนะครับได้เจอผู้ใหญ่ได้เกียรติยศได้เรื่องของเงินนะครับนะแล้วก็ได้ในเรื่องของเนี่ยแหละครับมันมาตอนท้ายนะครับเพราะว่าตอนแรก4มันเข้าโรคภัยก่อนจากนั้นมันค่อยเคลื่อนที่จากโรคภัยมาที่ความเจริญครับโอกาสดีๆมาแล้วครับตอนนี้เป็นเวลาที่คุณห้ามหยุดพูดเพราะทุกคำพูดที่คุณพูดจะสร้างประโยชน์และความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของคุณดังนั้นพูดไปเลยครับนะต่อยหอยให้พอเลยพูดไปเลยนะพูดให้รู้กาลเทศะด้วยนะครับเดี๋ยวไม่ใช่มาฟังผมแล้วบอกว่าอาจารย์เอบอกอย่าหยุดพูดพูดเยอะๆนะครับก็พูดแม่งมั่วซั่วไปหมดเลยอันนั้นก็ชิบหายไปผมไม่รู้ด้วยนะครับนะผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับนะคือใช้สติด้วยนะครับอย่าฟังแล้วก็พูดเป็นต่อยหอยโดยที่ไม่รู้กาลเทศะนะครับพูดแล้วดีครับแต่ว่าพูดให้เหมาะสมพูดให้ถูกกาลเทศะพูดอย่างคนมีการศึกษาพูดอย่างคนมีมารยาทนะครับเวลาเราไปไหนเจอกับใครผู้ใหญ่ก็รักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูครับใครเห็นใครก็ประทับใจ ก็ฝากเอาไว้นะครับดาวปิดท้ายเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะครับขอให้เราใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับถ้ายังไม่รู้ว่าดาวตัวเองอยู่ช่องไหนบ้างถือเป็นสิ่งที่อันตรายมากควรจะต้องรู้นะครับไปตรวจสอบแล้วก็เช็คได้ฟรีครับที่ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับ @ซินแส ZINZAE ใส่โค้ดด้วยนะครับโค้ด456เพื่อจะได้ดูได้ฟรีนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับสวัสดีครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง LINE นะครับ @ซินแส ZINZAE นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด456ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี30วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือก2ทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบ100คนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา